สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Yema Rallygraf Meca-Quartz Reverse Panda เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาแบรนด์ Yema เนี่ยเป็นแบรนด์จากฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในไมโครแบรนด์ที่หลังๆมาเนี่ยไม่ค่อยไมโครแล้วนะครับ เพราะว่ามีการทำเครื่อง in-house เองนะครับ มีการทำเครื่อง manufacture คือแบบนวัตกรรมตอนนี้อลังการจัดเต็มมากๆนะ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่น่าจับตามองแล้วก็เติบโตอย่างรวดเร็วมากๆเลยนะครับ ซึ่งนาฬิกาของ Yema เนี่ยจริงๆมีหลากหลายราคาแล้วก็หลากหลายช่วงมากๆนะ คือถ้าเกิดเป็นเครื่อง in-house เขาเนี่ยราคาก็จะขึ้นไปถึงแบบหลักแสนบาท หรือว่าหลักแบบหลายๆแสนได้เลยนะครับ เพราะว่ามีเครื่องแบบพวก tourbillon ด้วยนะ แต่ว่าเขาก็จะมี line up หนึ่งที่แบบเป็นตัวราคาย่อมเยาราคาแบบเริ่มต้นนะครับ ก็คือรุ่นตระกูล Rallygraf ตัวนี้นั่นเองนะ ซึ่งเป็นนาฬิกาในตระกูล chronograph นะครับที่หน้าตาเนี่ยจะมาแนวย้อนยุค มาแนวแบบรถคลาสสิกสมัยก่อนมากๆเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาลง detail เรือนนี้กันนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็เรียกว่าอยากลองดูก่อนว่าตัวเรือนเริ่มต้นของแบรนด์เนี้ยมันเป็นยังไงนะแต่ถ้าเกิดมันดีมากๆเนี่ยอนาคตก็อาจจะไปซื้อโมเดลที่ราคามันแพงขึ้น หรือว่ามันดูดีขึ้นดูมีความเป็นเครื่อง in-house มากกว่านี้นะครับ อันดับแรกก่อนเลยนะครับ เรือนนี้เนี่ยก็จะโดดเด่นเรื่องหน้าตาแล้วก็ภาพลักษณ์มากๆนะครับ คือปกติแล้วเนี่ยเวลาเรานึกถึงนาฬิกา chronograph ทั่วไปเนี่ย sub-dial ด้านในมันต้องเป็นวงกลมใช่ไหมครับ ก็คือเป็นวงซ้ายวงขวาหรือวางนาฬิกาเนี่ยจะมีวงด้านล่างมาด้วย ก็จะเรียกว่าเป็นหน้าแพนด้าทั่วไป แต่ว่าเรือนนี้เนี่ยด้วยความที่ sub-dial เขาอะจะมีการทำดีไซน์มาเป็นเหลี่ยมๆแบบเอียงๆแบบนี้นะครับ ซึ่งเวลาเรามองปั๊บเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยได้รับความรู้สึกว่ามันเป็นนาฬิกาตระกูลแพนด้าละ เพราะแพนด้าเนี่ยเราจะคุ้นเคยว่ามันต้องกลมๆนิดนึงนะ อันเนี้ยถ้าเกิดมองผ่านๆเนี่ยมันจะอารมณ์เหมือนกับพวกสัตว์ตระกูลแรคคูนอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับ เป็นหน้าตาคู่สีในแนวแพนด้าที่มันก็ค่อนข้างจะ unique แตกต่างกับตลาดเยอะพอสมควรนะ ซึ่งจริงๆดีไซน์แบบนี้ในสมัยก่อนเนี่ยก็มีการใช้กันเยอะนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีการ reference design มาจากพวกตระกูลรถคลาสสิกนะครับ กลิ่นอายของยุคก่อนที่แบบเวลาเราขับรถเนี่ยตัวรถมันยังเป็นรูปทรงโค้งๆมนๆ มีความเล่นเส้นสายพริ้วไหวดูแบบยังไม่ได้เหลี่ยมยังไม่ได้ตรงมากเหมือนกับยุคปัจจุบันนะ ดีไซน์ตัวเนี้ยมันก็อ้างอิงถึงอดีตในสมัยก่อนนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยออกมาดูวินเทจมากๆ ซึ่งคู่สีที่เขาใช้เนี่ยเขาก็เลือกมาแนวแบบวินเทจมากๆเลยนะ คือจริงๆนาฬิกาเรือนนี้มีให้เลือกหลายสีนะครับ แต่ว่าสีที่ขายดีที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นตระกูล Panda กับ Reverse Panda นี่แหละ ซึ่งช่วงที่มันเป็นโทนสีสว่างของเขาอะนะครับเขาจะใช้เป็นสีครีมเลย ไม่ได้ขาวเลยนะครับ อันนี้คือครีมจัดๆเลยนะ ถ้าเกิดเราเทียบกับสีขาวเนี่ยที่มันอยู่บนเข็มชั่วโมง เข็มนาทีนะครับ เข็มวิต่างๆนานา ไอ้ตัวเนี้ยจะออกครีมชัดเจนมากๆนะครับ ส่วนพวกเข็มชั่วโมง เข็มวิ marker ต่างๆนานาเนี่ยก็มี lume มาให้นะ เป็น lume Super Luminova บี จี ดับเบิลยู ไนน์ นะครับ ก็เข้าที่มืดสว่างขึ้นมาได้ดีมากๆอยู่แล้วนะครับ ตามภาษา lume ประเภทนี้นะ ส่วนตัวกระจกเนี่ยเป็น เค วัน Crystal นะ เรือนนี้ยังไม่ได้เป็น sapphire นะครับ แล้วก็การตัดแสงเนี่ยยังทำไม่ได้เกลี้ยงมากนะครับ เพราะว่าจะมีความแบบสะท้อนรอบๆมาประมาณหนึ่งนะ แล้วก็มีความนูนขึ้นมาจากตัวเคสค่อนข้างจะใช้ได้เลยนะครับ ยกขึ้นมาสูงเลย แล้วก็ตัวขอบ bezel ด้านนอกเนี่ยเป็น tachymeter ที่วัสดุเนี่ยเป็นอลูมิเนียม แต่ว่าจะเป็นอลูมิเนียมแบบเคลือบด้านมานะครับ ซึ่งผมว่าดีนะทำให้แบบมันดูไม่ได้เด่นมาก แล้วก็ไม่ได้พยายามจะเล่นแสงอะไรเยอะ เข้ากับ look and tone ของนาฬิกาได้ดีนะครับ ส่วนฟังก์ชันการใช้งานนะ เครื่องนี้ก็อย่างที่บอกว่าเป็น Meca-Quartz นะครับคำว่า Meca-Quartz เนี่ยก็คือเวลาจับเวลาเนี่ยมันจะเดินแบบเหมือนนาฬิกา mechanical แบบนี้ กวาดไปแบบเรียบๆเนียนๆเลย ทั้งๆที่ระบบข้างในเป็นเครื่องควอตซ์ใส่ถ่านนะ เวลากดหยุดก็กดอีกทีนึง แล้วก็ reset ก็กดที่ด้านข้างขวาแบบนี้นะครับ มันก็จะวิ่งกลับไปทำตัวเหมือนกับเป็นเครื่องที่แบบมันมีเครื่องยนต์กลไกการเดินเฟืองที่แบบมันดูเหมือนกับเครื่อง auto นะครับ แต่เวลาจริงๆมันก็จะเดินไปเรื่อยๆ โดยที่เรือนนี้เขาก็เอาเข็มวินาทีออกไปนะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ได้เห็นตัวเข็มวิมันกระดิกให้มันกวนตาอะไรมากนะครับ โดยที่ตัวเครื่องเขาก็เป็น วี เค หกสี่ นี่แหละของ Seiko นี่เลย เป็นเครื่องมาตรฐานที่แบบ micro brand ชอบใช้กันอยู่ละนะครับ เครื่องยอดนิยมเลย ส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็เป็นการจับเวลาหลัก หกสิบ นาทีนะครับ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยเป็นการเอาไว้ดูเวลาในหลักที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ช่องวันที่มาซ่อนด้านล่างตรงนี้พื้นสีขาวๆ ซึ่งไอ้ตรงนี้กระโดดนิดนึงนะ เพราะว่ารอบๆเนี่ยมันสีครีมหมดเลย พอช่องวันที่เนี่ยมาเป็นสีขาวสีมันก็เลยแบบตัดตัดกับชาวบ้านนิดหน่อยนะครับ อันนี้เป็น detail นิดนึงที่แบบอาจจะยังไม่ได้เนียนมากนะครับ ส่วนเม็ดมะยมไม่ได้เป็น screw down crown นะ ดึงมาทีนึงเนี่ยหมุนขึ้นนะครับ เป็นการตั้งช่องวันที่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ดึงมาทีนึงเนี่ยเป็นการหมุนตั้งเวลานะครับ ง่ายๆแบบนี้ สเปคการกันน้ำก็อยู่ที่ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ส่วนขนาดตัวเรือนเนี่ยอันนี้น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตามไซส์เขาอะมันดูแบบไม่ได้ใหญ่มากนะ case size เนี่ยวัดออกมาประมาณ สามสิบเก้า มิลนะครับ ความหนาอยู่ที่ สิบสามจุดสอง มิล แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกได้เลยว่ามันดูไม่ปกติเท่าไหร่เนี่ยคือ lug to lug นะครับ ปกติ สามสิบเก้า มิลเนี่ย lug to lug จะต้องแบบค่อนข้างเล็กประมาณหนึ่งนะ อาจจะแบบประมาณ สี่สิบหก มิล สี่สิบเจ็ด มิลแถวๆนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่า lug to lug ของเรือนนี้เนี่ยมันขยับไปประมาณ สี่สิบแปด มิล ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยดูจากตัวเลขมันยังโอเคอยู่นะครับ มันยังไม่ได้แบบแปลกประหลาดอะไรมาก แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆนะ เวลามองจากด้านบนเนี่ย เราจะรู้สึกว่าขา lug เนี่ยมันยาวประมาณหนึ่งเลยนะ เนี่ยถ้าเกิดมองเอียงๆมาเนี่ยจะเริ่มเห็นเลยว่าเส้นนำสายตาของตัว lug เนี่ยมันมีความยื่นออกมาจากตัวเรือนเยอะนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นดีไซน์หนึ่งที่ทำให้คนข้อมือเล็กเนี่ยใส่แล้วแบบมันจะมีความกลางๆนิดหน่อย ซึ่งเดี๋ยวผมลองให้ดูนะว่ามันกลางขนาดไหนนะครับ ส่วนการขัดเงาเนี่ยถือว่าทำมาได้ดีมากนะ การสะท้อนแสงการเล่นแสงเนี่ยถือว่าแบบแทบจะเป็นกระจกเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะ ดูที่ขา lug ตรงนี้นะครับ เห็นนิ้วผมขยับไปมาเนี่ยโอ้โหแบบเงามากจริงๆนะ อันนี้คุณภาพการขัดระดับที่นาฬิการาคาแบบ สี่ห้าหมื่น บางแบรนด์นี่ยังอายเลยนะครับ ทำมาได้ดีมาก ส่วนด้านขวาก็จะมีโลโก้ตัว Y มันแบบนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์เขา ซึ่งไอ้ตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่หลายๆคนรู้สึกไม่ค่อยชอบนะ คือต้องบอกว่าแบรนด์เนี้ยมันเป็นแบรนด์ที่ดูยากเหมือนกันว่าเป็นฝรั่งเศสนะครับ เพราะว่าจริงๆดีไซน์หลายๆอย่างมันก็ดูแบบมีความกลางๆอ่ะ ไม่ได้มีอะไรชัดเจนว่าเป็นฝรั่งเศสมาก หรือแม้แต่ตัวโลโก้ฟอนต์เนี่ย คือบางคนอาจจะมองว่าแบบเป็นขอไข่ก็ได้นะครับ ไม่ได้เป็นตัว Y ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของแบรนด์เขานะครับ จะดูมีความวินเทจ ดูมีความเล่นเส้นสายไม่ได้มาทางโมเดิร์นมาก ซึ่งบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบอันนี้แล้วแต่นะครับ อย่างผมอะสารภาพเลยว่าตอนแรกอะจนถึงตอนนี้ด้วยนะ ผมยังรู้สึกว่าโลโก้แบรนด์เขายังแบบ ยังไม่ค่อยถูกจริตผมเท่าไหร่นะ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ ส่วนฝาหลังก็ปิดมาแบบนี้นะครับ แล้วก็มีโลโก้เนี่ยเป็นโลโก้แบรนด์เขาตัว Y ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สัญลักษณ์ดูอลังการสวยดี รอบๆก็มีสเปคบอกไว้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะเป็นภาษาฝรั่งเศสนะ อันนี้ก็ตามสไตล์นาฬิกาฝรั่งเศสนั่นเองนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผลิตน่าจะผลิตจีนนะ อันนี้เท่าที่ดูแล้วไม่น่าจะผลิตในฝรั่งเศสอะไรนะครับ ส่วนน้ำหนักของเรือนนี้ชั่งออกมาอยู่ที่ หกสิบหก กรัม ซึ่งก็เบานะ ตามสไตล์นาฬิกาตัวเรือนบางๆสายหนังอยู่ละนะครับ แล้วก็ตัวสายเนี่ยทำมาได้ดีมากเลยนะครับ เป็นสายแนวแรลลี่เลย คือนาฬิกาโครโนกราฟสมัยก่อนเนี่ยจะฮิตแบบนี้มากนะครับ มีการเจาะรูระบายเหงื่อมา ซึ่งจุดประสงค์หลักเนี่ยก็เพื่อระบายเหงื่อของคนสวมใส่นี่แหละนะครับ สมมติว่าใส่ขับรถตอนกลางวัน หรือว่าใส่แบบขับในสนามแข่ง เวลามันมีเหงื่อมันก็แบบอาจจะต้องการช่องพวกนี้เพื่อให้แบบลมมันพัดผ่านข้อมือให้มันเย็นขึ้นอะไรประมาณนั้นนะเขาก็เลยทำรูมาแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ทำให้ลุคของนาฬิกาเนี่ยดูวินเทจมากขึ้นไปเยอะเลย คือเดิมทีนาฬิกามันก็ดูย้อนยุคอยู่แล้วนะครับ พอมาเจอสายแบบนี้มันก็ยิ่งไปด้วยกันแบบได้ดีมากๆเลย ส่วน texture สายเนี่ยก็จะมาแนวแบบเห็นลายชัดๆหน่อยนะครับ ซึ่งก็เป็นการเสริมลุคให้นาฬิกามันดูย้อนยุคขึ้นอีกประมาณนึงด้วยนะครับ คือเรียกว่าแทบจะทุกส่วนของนาฬิกาเนี่ยเขาดีไซน์มาเพื่อให้แบบมันมี detail เยอะๆ เพื่อให้แบบมันดูเป็นนาฬิกาจากยุคก่อนจริงๆอ่ะ ซึ่งถือว่าทำมาได้ลงตัวดีนะ อ่ะ เดี๋ยวลองขึ้นข้อกันเลยดีกว่านะครับข้อมือผม ห้าจุดห้า นิ้วหรือ สิบสี่ เซนนะ ผมเนี่ยใส่รูแบบด้านในรูสุดท้ายเลยนะครับ แต่ว่าสังเกตดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีรูที่แบบเป็นรูนาฬิกาเจาะมาใส่ใช้งานเนี่ยประมาณนี้ และด้านในเนี่ยมันจะมีรูอย่างเงี้ย รูใหญ่ๆอ่ะที่จริงๆแล้วเนี่ยเอาไว้ระบายเหงื่อนะครับ แต่ว่าเราสามารถใช้มันอ่ะในการร้อยสายได้ด้วยนะครับ คือเอาตัว buckle เนี่ยไปร้อยพวกนี้ก็ได้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ข้อมือเล็กเนี่ยต้องบอกเลยว่าสายแบบนี้ใส่ได้ง่ายมากๆนะครับ คือมีรูแบบเหลือเฟือแน่นอน อยู่บนข้อก็ออกมาประมาณนี้เลยนะครับ อย่างแรกเลยที่อยากให้เพื่อนๆดูนะ คือเรื่องของขา lug เขานะครับ อย่างที่ผมพูดไปตอนแรกนะ คือมันเป็นนาฬิกา สามสิบเก้า มิลก็จริงนะครับ แต่ว่าสังเกตดูว่าขา lug เนี่ยยื่นบนยื่นล่างเยอะเหมือนกันนะคือแบบมันมีความแทงกลางค่อนข้างจะประมาณหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งมันอาจจะดูแบบไม่ได้สมส่วนมากอ่ะ คือถ้าเกิดเรามองที่นาฬิกาแบบนี้นะครับ แล้วแบบเอามือบังด้านล่างนะ ผมเนี่ยจินตนาการไปถึงพวกแบทแมนเลยอะที่แบบตรงเนี้ยเป็นตาแบทแมนนะครับ แล้วตรงเนี้ยเป็นหูแบทแมนแทงไปด้านบนสองข้างแบบนี้นะครับ ซึ่งคนข้อมือเล็กก็จะรู้สึกได้นิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีพื้นที่ข้อมือมารองรับมันน้อย เราก็เลยจะเห็นไอ้สีแง่งบนล่างเนี่ยมันโผล่ๆออกมาจากนาฬิกาเยอะประมาณหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นคนข้อมือใหญ่หน่อยนะครับ ประมาณสัก หกจุดห้า นิ้ว เรียกว่าแบบไซส์มาตรฐานแล้วกันนะ ไม่ได้เรียกว่าใหญ่อะไรมากอ่ะ ก็จะเริ่มใส่ได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าความกลางมันไม่ได้แบบมีผลอะไรละ แต่คนข้อมือเล็กเนี่ยจะรู้สึกเล็กน้อยแน่นอนนะครับ ทั้งๆที่ตัวเรือนเนี่ยสามสิบเก้า มิลน่ะ คนข้อมือเล็กมันควรจะใส่ได้สบายๆอยู่แล้วนะ แต่เนี้ยเพื่อนๆลองดูไกลๆนะครับ จะเห็นขาที่แบบมันโผล่มาชัดเจนมาก และยิ่งขามันเงามากนะครับเพื่อนๆเขาขัดมาแบบสะท้อนแสงทุกอย่างแบบโอ้โหมัน ชัดมากเลยมันก็ยิ่งทำให้การเล่นแสงของขาเนี่ยทำให้ขามันเด่นขึ้นมาอีกดูยาวมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับซึ่งก็เป็นอะไรที่แบบผมว่ามันแปลกตาดีเหมือนกันนะคือแบบหน้าปัดข้างในมันก็แปลกตาแล้วก็ทรงเคสมันก็มีความแปลกตาขึ้นอีกประมาณหนึ่งนะครับอันนี้น่าจะเป็นจุดหนึ่งเลยที่คนจะซื้อเรือนนี้ต้องดูไว้ก่อนว่าเรื่องขายาวแบบนี้เพื่อนๆโอเคหรือเปล่านะคือถ้าเกิดเป็นคนข้อมือมาตรฐานหรือว่าใหญ่กว่ามาตรฐานนิดหน่อยผมว่าน่าจะแบบไม่มีปัญหาอะไรมากนะครับแต่ถ้าเกิดข้อมือเล็กก็อย่างที่เห็นนะครับประมาณนี้ไหวกันไหมนะครับแทงๆประมาณนี้ซึ่งจริงๆถ้าเกิดเอาเรื่องความสวมใส่มันใส่สบายนะสายเขาทำมาดีมากนะครับมีความนิ่มแล้วก็ตัวสายเนี่ยหนาประมาณนึง fitting บนข้อมือโอเคเลยนะครับคือเรียกว่าเรื่องความกางอ่ะไม่ได้มีผลกับเรื่องความสบายเลยนะครับเป็นแค่เรื่องหน้าตาที่แบบเราต้องลองดูว่าโอเคแบบเนี้ยเราพอไหวเราชอบไหมประมาณนั้นนั่นเองนะครับส่วนเรื่องสีอันเนี้ยเป็นจุดหนึ่งที่ต้องบอกว่าค่อนข้างจะดูมีความครีมแล้วก็ดูมีความตุ่นๆประมาณนึงนะคือวัสดุรอบๆเนี่ยมันดู modern มากนะครับคือการขัดเงามันดูสะท้อนแสงสว่างมีความเงินเงินมากๆมาเจอกับหน้าปัดครีมที่แบบมันครีมมากๆแบบเนี้ยมันก็ค่อนข้างจะ contrast แล้วก็ขัดแย้งกับความเงางามของวัสดุด้านนอกประมาณนึงอ่ะซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่าไปหน้าสีสีอื่นๆเนี่ยอาจจะดูโอเคกว่าหน้าที่แบบมันมีความครีมครีมแบบนี้ชัดเจนมากนะครับอันนี้ก็ลองเลือกสีกันดูนะแล้วแต่ความชอบเพื่อนๆแต่ละคนเลยแต่ว่าโคนมันจะตุ่นกว่าที่เราคิดประมาณนึงอ่ะนะครับส่วนราคานะครับจากป้ายของหน้าเว็บไซต์เขาเนี่ยอยู่ที่สามร้อยหกสิบเก้าเหรียญนะคูณเป็นเงินไทยตกอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ปลายๆนะครับแล้วก็คูณภาษีนำเข้าเข้าไปเนี่ยจะซื้อได้ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน แถวๆนี้บวกลบนิดหน่อยซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่เริ่มต้นมากๆของแบรนด์เขานะครับเพราะว่าตัวอื่นอย่างที่บอกไปอ่ะหลักแสนหลัก สามแสนก็มีนะเรียกว่าเป็นตัวที่แบบเอาไว้ได้ลองจริงว่าคุณภาพเป็นยังไงอ่ะซึ่งก็ต้องบอกว่าคุณภาพดีกว่าที่คิดนะคือเรื่องการขัดเงาคุณภาพตัวเรือนนี่คือถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับส่วนเรื่องดีไซน์ก็แล้วแต่ความชอบแต่ละคนละว่าชอบประมาณนี้ไหมใครที่สนใจก็ลองไปกดซื้อผ่านทางเว็บไซต์เขาได้เลยนะครับอันนี้ต้องซื้อผ่านเว็บโดยตรงนะสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ